เคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกผมไว้ว่านักศึกษาแต่ละคนที่เรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลายัยต่างก็มีฝันที่แตกต่างกันออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเชื่อมั่นเหมือนกันก็คือสถาบัานแห่งนี้จะเป็นที่ที่จะฝึกฝนขัดเกลาพวกเราเพื่อทำตามความฝันของตนเอง เป๋าที่พี่ๆสมาคมสิทธิ์เก่าให้เรามาในวันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่บอกเล่าเรื่องราวของพวกเราได้เป็นอย่างดีเต้ตาาซอฟไปเรียนกันผมยังจำวันแรกที่ได้ก้าวเข้ามาในรั้วแสตทองแห่งนี้ได้ดีช่วงเวลา4ปี5ปีหรือ6ปีสำหรับบางคน,คนก็แล้วแต่ตเป็นช่วงเวลาที่ได้ชื่อว่าเป็นสิทธิ์ปัจจุบันของสถาบันที่มีชื่อเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีที่ที่ซึ่งทำให้ผมได้เริ่มต้นทำตามความฝันของตนเองมทสที่นี่ให้ผมทั้งความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่จำเป็นในการทำงานในอนาคต มิตรภาพความรักจากเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องที่เหนียวแน่นทำให้โลกนี้สดใสได้ตลอดเวลา My heart is Lonity pillows drops Drive, lonely to drive. Come home, come home. Just say you will say. และอีกมากมายที่เก็บเอาไว้ในความทรงจำของบัณฑิตช่อบป,ปีบทองทุกๆช่อดังเหมือนกับที่รุ่นพี่ทุกๆรุ่นได้เคยช่วยเหลือพวกเราผ่านกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัย ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ผมในฐานะสิทธิ์เก่าจะได้ตอบแทนมหาวิทยาลัยที่ผมภาคภูมิใจสถาบันอันเป็นที่รักของผมในฐานะสมาคมสิทธิ์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสวนารีนี่คือจุดเริ่มต้นของอีกหนึ่งบทชีวิตจุดเริ่มต้นของคำว่าสิทธิ์เก่า ใครจะไปรู้ว่าอิฐก,ก้อนเล็กๆหนึ่งก้อนจะส่งพลังได้มากมายขนาดไหนถ้าอิฐก,ก้อนเล็กๆมาเรียงร้อยต่อกันแล้วกลายเป็นสีงถรกสร้างที่เราเรียกว่าบ้านแต่บ้านหลังนี้จะไม่ธรรมดาเลยเพราะบ้านหลังนี้มาจากสิทธ์เก่ามาตสทุกท่านร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นก้อนอิฐก,ก้อนเล็กๆมาเรียงร้อยต่อกันแล้วกลายเป็นบ้านที่น่าอยู่น่าอาศัย เป็นบ้านที่ส่งมอบโอกาสดีๆจากรุ่นสู่รุ่นเป็นบ้านที่ทุกคนพร้อมจะสร้างสรรค์ส,สิ่งดีๆร่วมกันเพื่อชาวรพศและส่งโอกาสสิ่งดีๆนั้นออกไปสู่สังคมไทยมาเถอะค่ะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราด้วยการมาสมัครเป็นสมาชิกสมาคมเทคโนโลยีสุร,รานารีหรือว่าสมาคมสิ่งเก่าพรพสนะคะ